เอาเพลงนี้เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ เต้นไปแล้ว มีการโยกด้วย <laughs> เออ เออ โอ้โตมาเป็นแดนเซอร์แน่นอนเลย <laughs> อากิ
ไป นาน
เออ
ไปนาน
เออ เอาไหมเอา เอาเอ้ย เอ้ย
ทำดีๆ
เอ้ยแกงเสื้อเสื้อใช่ไหมถอดเสื้อเอา เอาเอ้ยแดนเซอร์กินนมไหมเหรอ ฮะ แดนเซอร์กินนมไหมเหรอ
เดี๋ยวให้เราเปิดเพลงใหม่เอามัน
เออแดนเซอร์กินนมไหมเหรอ เหนื่อยยัง โอ้สงสัย